ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมช่อง นกน้อยซาวด์นะครับ มื้อนี้ ผมสิพาพี่พาน้องมา ชมสวนสวนหนึ่งนะครับบ่แม่นสวนหรอกครับ เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกต้นไม้นะครับต้นอิหยังครับนี่ พี่น้องคงสิฮู้เนาะ ปลูกไว้ข้างทางนะครับ ครับนี่คือทางจั่งซี้ครับทางไปไร่ไปนาเฮานี่แหละครับ ปกติแล้วก็เคยเห็นแต่ ขึ้นไปทางโน้นเนาะครับบ้านไร่บ้านสวนนะครับ ที่เพิ่นมีนะครับตัวนี้คือคือทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ข้างทางนี่เพิ่นก็ ถมที่นะครับ ถมเป็นทางนะครับ แล้วเพิ่นเอา ต้นบักทุเรียนมาปลูกนะครับ ฝั่งทางนั้นเพิ่นก็ปลูกคือกันครับ แต่ก่อนมันบ่เป็นนะครับ เพิ่นเลยปลูกบักเขียบนะครับ ปลูกบักน้อยนา ครับมันสิเป็นอยู่ข้างทางนะครับ ข้างทางมันสิเป็นครับ ต้นนี้ก็สิอยู่ประมาณ เท่าใดล่ะ ประมาณ หกปีนะครับ ก็ถือว่าบ่ทันใหญ่แรงนะครับ เพิ่นปลูกไว้แบบเพิ่นบ่ได้บำรุงรักษาหยังนะครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผู้ผู้อยากปลูกทุเรียนนะครับ ว่าปลูกบางคนก็ปลูกแล้วมันบ่ติดนะครับ ที่เพราะว่าปลูกข้างทางนี่มันสิติดทุกต้นเลยนะครับเนาะ แต่ปลูกข้างล่างนี่บ่ติดนะครับ ปลูกในพื้นที่ธรรมดานี่บ่ติด พื้นที่เพิ่นมันสิเป็นทางนะครับ ครับที่เพิ่นปลูกข้างล่างจั่งซี้มันบ่ติดนะครับ เพิ่นเลยเอาปลูกต้นบักน้อยนามาปลูกนะครับ ก็ปลูกหญ้าให้งัวนะครับ แต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วยครับ ครับมีหลายต้นนะครับแต่มันสิติดแต่อยู่ข้างทางนะครับ คันสมมุติว่าผู้ใด เบิ่งคลิปแล้วนะครับ อยากเอาเป็นตัวอย่างนะครับ คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ นี่บักฮุ่งบักหยังเพิ่นก็ปลูกข้างทางนะครับ งามหน่วยดกครับ ห้าหกปีครับทุเรียนเพิ่นปลูก ซุมนี้สิปลูกรุ่นนะครับ อาจสิอยู่ประมาณสี่ปีนะครับ เพิ่นก็บ่ได้บำรุงรักษาหยังครับบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับปลูกไว้ซื่อๆนะครับ สอบถามแล้วนะครับ ปลูกไว้ซื่อๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิป เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้ พอดีเผอิญมาพ้อนะผมก็พ้อซุมื้อล่ะบ่ได้ลงถ่ายนะครับ สิสอบถามเจ้าของเพิ่นให้ครับ กดติดตามไว้ในเด้อครับ นี่คือปลูกข้างสวนนะครับปลูกข้างหนทางแหม ปลูกข้างคูสาคูหยังก็น่าสิได้คือกันนะครับ เพราะมันเป็นลักษณะข้างทางครับตัวนี้ทางจั่งซี้ครับ บักหุ่งบักหยังเพิ่นก็ปลูกได้งามนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ใส่หยังดอกครับ ผมเห็นซุมื้ออยู่ครับ แต่ว่ายามใดสิได้กินหน่วยน่ะบ่รู้ครับ เพราะว่าบ่ได้ฉีดหยังบ่ได้ใส่หยังครับ ครับฝากกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาสิสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ปลูกได้จักปีครับแต่ผมแนมเบิ่งนี่ประมาณเจ็ดแปดปีนะครับ หกเจ็ดปีนี่แหละ เพิ่นก็บ่ทันได้ใช้ยาหยังครับบ่ทันได้ฉีดหยังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามให้นำเด้อช่องน้อยๆครับช่องนกน้อย ซาวด์นะครับ สำหรับชาวสวนชาวพืชชาวไร่นะครับชาวเครื่องเสียงครับ เห็นหยังก็สิถ่ายมาให้ชมนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ